แต่งตัวครับ แต่งตัวเสร็จแล้วครับ เมื่อทำอะไรทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็ถึงเวลาออกเดินทางครับ ในที่สุดก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วครับ ส่วนตอนนี้ก็เดินไปยื่นบัตรครับ วัดความดันแล้วครับ ได้เยอะเกินไป รอวัดใหม่ครับ วัดความดันใหม่เรียบร้อยแล้วครับ รอบนี้ถือว่าผ่าน เหลือแค่รอหมอเรียกครับ ในที่สุดหมอก็เรียกแล้วครับ ส่วนตอนนี้ก็นั่งรอฉีดยาชาครับ ส่วนฟันที่ผมจะถอน เป็นฟันกรามด้านบนซ้ายครับ ถ้าถามว่าผมเสียใจไหม ตอบเลยว่าเสียใจครับ ถ้าผมไม่ถอนฟันเล่มนี้ ผมต้องไปรักษารากครับ ก็เนื่องจากว่าบ้านผมไม่มีตังค์ แถมตอนนั้นมันเจ็บมากด้วย เคี้ยวอะไรก็ไม่ได้ กินอะไรไม่ได้เลยครับ ผมจึงต้องจำใจถอนมันทิ้งครับ ตอนนี้หมอฉีดยาชาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และกำลังจะถอนให้ ตอนนี้ก็ถอนฟันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นั่งรอยาแก้ปวดครับ หรือจะเรียกว่ายาพาราก็ได้ครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ยาพารา และในที่สุดผมก็ได้ถอนฟันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และความรู้สึกตอนนั้นนี่ก็คือโคตรจะแย่ เพราะผมเพิ่งจะ 17-18 เองครับ แต่ต้องเสียฟันแท้ไป แย่สุดๆ และตอนนี้ก็ถึงเวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับ และในที่สุดผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ ก็ถือซะว่าฟันซี่นั้นของผม ผมเอาไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่ของผมนะครับ ส่วนถ้าใครดูจนจบคลิปก็ขอขอบคุณด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย